สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาอีกแล้วกับฝาชีเสี่ยงทายนะคะ
ฝาชีปริศนานั่นเองวันนี้นะคะจะเป็นการเปิดฝา
ใช่ค่ะ
Pop It vs
ของจริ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 ง
จริงจริง ใครเปิดได้ Pop It คนนั้นได้คะแนนแต่ใครเปิดได้ของจริงก็คือไม่ได้คะแนนไงแต่ได้ของจริงไป
ว้าว ไม่ได้คะแนน
อ่ะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะมา
เริ่มเลยนะคะ
ตั้งจุบ
เป่ายิงชุบก่อนเลยค่ะ
เอาจริงๆใครชนะได้เลือกก่อน
ใช่เป่ายิงชุบ
เป่ายิงจุบ
เป่ายิงชุบอ่า
ยิงจุบ เอ
แม่ได้เลือกก่อน
อ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคมูเลือกไหนคะ
เอาอันนี้แหละค่ะ หน้าแม่ต้องดวงดีแน่ๆเลย
อ่า หน้าหนูมาหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสอง แฮมเบอร์เกอร์ของจริง Pop It หยิบยากมากเลย
หยิบ แฮมเบอร์เกอร
นี่แฮมเบอร์เกอร์ของจริง
์ เฮ้ย
น่ากินมาก
หนูได้คะแนนแถมยังได้ pop it อีกด้ว
ไม่เป็นไร ข้อนี้ไม่ได้คะแนน
ย
แต่ได้กินค่ะ อ
Pop It แฮมเบอืร์เกอร์นี่กดดีจังเลยได้คะแนนแถมยังได้
ม อืม
pop it อีกด้วย
ข้อนี้ไม่ได้คะแนนแต่ได้กินแฮมเบอร์เกอร์อร่อยมาก ขอบอกว่าอร่อยมาก
นี่ pop it แฮมเบอร์เกอร์นี่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะ
อื ม
สีก็สวยกดก็ดี
ไม่เป็นไร ข้อต่อไปอาจจะได้ก็ได้
ได้คะแนนด้วย
อืม ข้อนี้ขอกินก่อนกำลังหิวพอดีเลย
จ้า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 
ข้อที่สองมาค่ะ
ข้อที่สองมาค่ะ
น้องพิมพ์เลือกค่ะตาน้องพริม
หนูเลือก หนูเลือกเอ่ออันนี้แล้วกันค่ะหน้าหนูหน้าหนูต้องได้แน่นอน
แม่อันนี้นะคะ อ่ะ
หนึ่งสองสามเย้
หนึ่ง
แม่ได้แอปเปิลของจริงค่ะ
หนูได้ pop it แอปเปิ้ลอุ้ยแอปเปิ้ลเป็นสีรุ้งด้วยมีใบไม้น่ารักมากเล
อุ้ย แม่อยากได้อันนี้มากเลยอ่ะ
ย
เพราะว่าแม่ชอบ
โอ้ ได้คะแนนด้วยแถมยังได้เล่นด้วย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยกดดีมากค่ะกดดีมาก
สองข้อแม่ยังไม่ได้สักข้อเลยอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอแพ้
แอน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 
อ่าข้อที่
ดวง
ข้อ
สาม
แพ้ดวงลูกอีกแล้วเหรอ
ที่สามมามามาปิดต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 าค่ะ
ข้อที่
ไป
แค่มือเลือกแค่
สามมาค่ะ
ตามแม่นะ
มือเลือก
แม่เอาอันนี้บ้าง
อ่าได้ได้ได้มา
อ่ะ อาจจะได้ของ
หนึ่ง
Pop It บ้าง
หนึ่ง
สองสาม
เย้
เด็กจิ๋วได้
คัพเค้กของจริงค่ะ
แม่ได้คะแนนหนึ่งคะแนนแล้วตีไข่แตกแล้วได้ Pop It คัพเค้กนะคะ
เฮ้ย ตีไข่แตกตีไข่แตก
Pop It คัพเค้กน่ารักมากสีรุ้งว้าว
เฮ้ยมาเรามา
หล่นอีกต่างหาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาชิมนะคะชิมนะคะชิมนะคะ
สีรุ้งสวยงาม ไงไม่ได้ไม่ได้คะแนนอร่อยไปก็เท่านั้นแหละ
อืม อืม อร่อยมากอร่อยมากค่ะ
ไม่ได้คะแนนนี่อันนี้ได้คะแนนวิเล่นดีมากเลย Pop It คัพเค้กมันเด้งดึงปุ๋งปุ๋งปุ๋งเลยดูเดี๋ยวยินเสียงบ้างยินเสียงไหมคะยินเสียงไหมคะ
อืม ขอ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 แนบด้วยนะคะ
นี่ไงเออไม่ได้ค่ะ
มือเลอะมือเลอะ
ในมือก็เลอะด้วยค่ะมือ
มือมือ มาตาหนูเลือกแล้วค่ะ
ข้อต่อไปค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
หนูเลือกแอนหนูใช้พลังจิตก่อนค่ะ อันนี้ค่ะ
อ่ะมาเลย
พลังจิตมันบอกเซตมันบอกค่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอแย้ง ขอแย้ง
ขอแย้งเลยค่ะนี่ pop it รูปกบ pop it กบ
เฮ้ยน่ารักมาก
เดี๋ยว
น่ารักมากดูสิเป็นสีรุ้ง
อันนี้คืออะไรคะ กบเหล่าดินสอ
หรือจะเอากบจริงนะคะ
เอ้ยไม่เอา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 
เอ้ย ปานี่เขาปาเขาเมตตาปานี้แล้วนะเอากบเหล่าดินสอมา
ไม่ใช่ว่าเปิดออกมากบกระโดดใส่หน้า
ถ้าเกิดว่าเป็นกบจริงก็วิ่งหนีอะค่ะ
เฮ้ย
น่ารักมากเลยอะกบสีรุ้งอ่ะ
อ่าข้อต่อไปค่ะ
ใครเลือกอะเอาแม่
แคมูเลือกแคมูเลือกค่ะเมื่อกี้หนูเลือกกบ
จำไม่ได้อ่ะแม่เลือกเอาอันนี้บ้างค่ะหน้าหนูนะ
อ่า หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เอ๊ะเอ๊ะ
เด็กจิ๋วได้
ปลาหมึกย่างปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างของจริงส่วนแม่ได้
เฮ้ย
pop it ปลาหมึกน้อยสีรุ้งด้วยค่ะอะไรนะคะ
เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่มันคนละสปีชีส์กันค่ะ
ทำไมอ่ะ อันนี้มัน octopus เนาะ
อันนี้ octopus อันนี้มันเป็นไม่ใช่เลย
อันนี้ปลา
เราจะไปหาที่ไหนนะ
ป๊าป๊า
อันนี้ปลาหมึกกล้วยเหรอเขาเรียกปลาหมึกอะไรปลาหมึก
จ๊ะ หมึกกระดองค่ะ
หมึกกระดองไม่ได้มันคนละอันกันค่ะมัน
กระดองเออเออพูดผิด
ได้
มันหมึกเหมือนกัน
อ่ากินเลยกินเลยนี่มีมานี่ด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ มีน้ำจิ้มเหรออุ้ย
เฮ้ยข้อนี้ถึงจะไม่ได้คะแนนแต่ว่า
น่ากินอ่ะ
โชคดีมากจ้า
อยากกินหมึกย่างตัวโตมากเลยอ่ะ
กินดีกว่า โอ้ยหมึกย่างตัวโตโต
ถึงแม้จะได้คะแนนแต่ว่าอยากจะกินปลาหมึกย่างมากเลยอ่ะ
อื ม
อืม
เออมัน
เฮ้ย
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
โอ้ตัวใหญ่เนื้อหนามากเลยท่าทางจะสด
อืม อืม อืมไม่ต้องจิ้มก็แบบว่าอร่อยแล้วนะคะไม่มี
ลองจิ้มอร่อยมาแม่จิ้มให้ดูแล้วก็กิน
เออ
ไม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะไม่เป็นไรถือว่าได้คะแนนนะปลาหมึกสีลุงก็สวยงามอุ้ยตากดไม่ได้โอเคได้สามคะแนนแล้วค่ะนี่ได้กี่คะแนนสองโถ
สอง
น้อยน้อยแพ้แม่แน่นอน
แต่อร่อยมากอืม จิ้มแล้วอร่อยค่ะ
ต่อไปนะคะตาน้องพิมพ์ค่ะ
ตาหนูเลือกแล้วค่ะ
อันนี้เป็นผลไม้ล้างปากค่ะ
ผลไม้ล้างปากผลไม้เหรอคะ
อ๋อ อุ้ยผลไม้
ผลไม้เหรอ
จะอร่อยไหมเนี่ย
มาหนูเลือกอันนี้ค่ะไม่ต้องลังเลเลยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่เอาอันนี้นะโอเคหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสตรอเบอรี่
อุ้ยแต่บอกว่า
ได้ pop it สตรอเบอรี่จ้า
ได้สตรอเบอรี่ของจริงค่ะนี่โอ้โหแต่หน้าตาปลาค่ะมันดูสีซีดๆแบบนี้ไม่ใช่สตรอเบอรี่เกาหลีหรือญี่ปุ่น
หวานเจี๊ยบอันนี้เขาบอกว่าหวานเจี๊ยบลองกินดูค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอ
หวานมาก
จริงเหรอคะ
แต่สีมันดูเปรี้ยวนะ
อร่อยมากเขาบอก
ไม่ใช่เหรอคะ
หวานไหม
ทำไมทำหน้างั้นคะเคมูล
หวานทำหน้าผิด
แม่ล้อเลียนหนูใช่ไหมคะเนี่ย
เปรี้ยวมาก
ตกลง เปรี้ยวมากเลยนะคะอ๋องั้นอันนี้ได้ทั้งคะแนนแล้วก็ได้ทั้งกดสนุกส่วนเคมูลไม่ได้อะไรเล
เปรี้ยวมาก
ย
เปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบว่าต่อมน้ำลายแบบพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ด
พาสเทล มา
ข้อต่อไป
ตาแคมูลเลือกแล้ว
อ่ะแม่เอาอันนี้เลยค่ะง่ายๆ
มาหนึ่งสองสามเย้
หนึ่ง อุ้ย
หอย
เด็กจิ๋วได้
หอยเชลล์ของจริงค่ะ
สามตัวเลยเหรอโอ
เฮ้ย
้
เลขสามตัวแน่
แม่ชัก
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ชักไม่อยากได้คะแนนแล้วคือได้คะแนนแล้วได้อะไรคะ
ก็ได้กดสนุกด้วยไงคะ
อ๋อได้ความสนุกแต่ว่าอันนั้นมันหอยเชลล์อะคือ
มาเด็กจิ๋วกินแล้วนะคะ มา
pop it หอยเชลล์เนี่ยก็เล่นสนุกนะอันเนี้ยดีเป็นอันที่ดีป๊อปปึ๋งปึ๋งปึ๋งเลยแต่ว่าหอยเชลล์อันนั้นนั่นมันเออโอ้โห
อืม ดูสิคะเนื้อแน่นๆ แซ่บอีหลี
แทบอีหลีเลยเหรอโอ้น่ากินมากเลยอะ
อืมอร่อยมาก เนื้อแน่นสุดอร่อยมากค่ะอื้
โอ ได้ต้องสามตัวนะอ่ะ
ม
อ่ะผลไม้ล้างปากอีกแล้วค่ะ
หมดไลแล้วเหรอ
เมื่อกี้กินของคาวไปต้องกินผลไม้ล้างปาก
ได้อะไรแคมูลตาแคมูลเลือก
เออ
เลือก
เมื่อกี้แม่เลือกอันไหนอ่ะแม่เลือกอันนี้แล้วแม่แม่ไม่ได้ pop it อ่ะแม่เลือกอันนี้เอ๊ะ
เอ้ย มามา
เออเอาอันนี้แหละงงไปหมดแล้ว
หนึ่งสองสาม
ลองสาม
เด็กจิ๋วได้
สับปะรดของจริงแต่หนูไม่ชอบ
แม่ได้ pop it สับปะรดน่ารักสีสันสดใสสีเหลืองอ่อยเลยน่ารักมาก
ขอนะคะ
อะไรไม่เหมือนนี้หรอ
แล้วเด็กจิ๋วจะกินยังไงคะ
ปอกเองเลยค่ะ
เออคือว่า
เออหนูปอกไม่เป็น
อันนี้น้องพิมมีแล้วปอกยากมากด้วยขอบอกสับปะรดไม่ใช่ปอกง่ายๆนี่นี่แม่ได้คะแนนเย
อือหือ อุ้ย โอ้ส่วนหนู้ไม่ได้คะแนนแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้กินด้วยเพราะว่าปอกไม่เป็น
โธ่
<laughs> สรุปก่อนละกันตอนนี้แม่ได้ห้าคะแนน
หนูได้สามคะแนนแต่อันดีๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะอันแบบหายากทั้งนั้น
นั่นแหละแม่นำแม่นำปกติแม่จะตามใช่ไหมคราวนี้แม่นำอ่ะใครเลือกนะ
ตาติเกียวแล้ว
ตาน้องพิมพ์เออตาน้อง
โอ้ตาหนูตาหนูโอ้
อ่ะ
พิมพ์
มึนมึนมึนมาเอา
อ่ะเอาไหนคะ
อันนี้แล้วกันค่ะ
มา
หนึ่ง
สองสามว้าย
แม่ได้แครอทจริงอะเอาไปทำ อะไร
pop it แครอทอุ้ยน่ารักมากเลย
เดี๋ยว เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปทำกับข้าวค่ะ
ลูกแม่
เอาไปทำกับข้าวอะไรให้ป้าผัดแครอท
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่มูลเขาทำกับข้าวไม่เป็นค่ะได้คะแนนแล้วเป็นห้าต่อสี่อุ้ยจะตีตื้นมาได้แล้วนะแค่แคมูล
แนนไป ตาแม่เนาะตาแม่ละเอาอันไหนดีอะเอาอันนี้เอาอันนี้
ค่ะ แคมูลเลือกเลยค่ะ เฮ้ยแอบเสียวๆอยู่หนึ่งสองสาม
อ่ะ หนึ่งสอง เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรเดี๋ยวมันเหมือนกันตรงไหน
อะไรอะ
แคมูลได้
ไอเหรียญทองแดงของน้องพิมพ์อะที่แข่งกีฬา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กจิ๋วได้
ของ อะไรอะ
pop it รูปดอกไม้เดี๋ยวมันเหมือนกันยังไงอ่ะนี่มันเป็นเหรียญ
เดี๋ยว
อ่ะเป็นรูปดอกไม้
เหรียญทองแดง
ฮะ
<laughs> นี่มันรูปอะไรนะ
ดอกไม้
อ้าว
ป้านึกว่ารูปอะไร
<laughs> นี่ไงเหมือนเลยวางคู่นี่
ป้านึกว่ารูปเหรียญทอง
ไม่เหมือน
ไม่วางคู่นี่วางคู่อ่า นี่ไง
เดี๋ยว
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือนไม่มีทางอันนี้มัน
ป้า
อ่ะยกแล้วก็ได้ข้อนี้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยแคมูล
อะไร
ห้าเท่าแล้วนะจ๊ะ
ไม่แล้ว
เอาเหรียญทองไปเลยเอ๊ะเหรียญทองแดงเอาไปเลย
เหรียญทองแดง
อ่ะข้อต่อไป
ตาน้องพิมพ์
ค่ะ
อันนี้อันนี้เด็ดเลยอันนี้เด็ดเลย
ตอนนี้ห้าเท่าแล้ว
เด็ด
เด็ดเลยเหรอ
เลือกดีๆเลือกดีๆ
เออไม่ใช่ว่าเป็น pop it ช้างแล้วช้างกระโดดพุ่งมา
จริงเหรอ ช้างมีจริงเหรอป้าไม่
<laughs> อ่ะ
หนึ่ง
ลงทุน
ไปไว้หน้าตัวเองเลยไปไว้หน้าตัวเองเลย
อันนี้ค่ะ หนึ่ง
เลื่อนไปเลยเหรอเลื่อนได้นะ
อ่ะเล่นไปเลยเล่นไปเลย โอ้ยเลือกเบาๆเลือกเบาๆเบา
อ้าวหนึ่งสองสาม
จ้า เฮ้ยผีเสื้อ
ผีเสื้อของจริ
Pop It ผีเสื้อสีสวยด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะผีเสื้อของจริงเปิดมาแล้วก็บินหายไปแล
หนูได้คะแนนละ ผีเสื้อหายไปแล้วบินหายไปเล้ย
วแล้วแม่ได้อะไรอะคะ
ถือว่าแคมูลได้สองแฉตา
อยู่ในบ้านนี่แหละอยู่ในบ้าน
น้องพิมหนูนำแม่ไปหนึ่งคะแนนแล้วอะ
น่าละนะ ฮ่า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 
แม่เลือก
ตาแคมูลเลือก
อันนี้ค่ะ
มางั้นหนูเอาอันนี้ก็ได้ค่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
lobster ยักษ์
Pop It Lobster โอ้โอ้โอ้ได้คะแนนก็จริงแต่ข้อนี้เอาอีกแล้วอยากได้อยากให้ได้คะแนน
ของจริงของหนูที่ได้มีแต่ของดีๆ
โอ้ได้ทั้งหอยเชลล์ดูเอาจิ้มหัว lobster ไปเลยอะ
ช่วยแกะด้วยนะคะ
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะเอาทำไมล่ะคะทำไมล่ะคะ
ก็แม่อยากกินถ้าเกิดแม่แกะให้ก็ได้แต่แม่ขอกล้ามแม่ขอกล้าม
ไม่ต้องไม่ต้องงั้นไม่ต้องแล้วเดี๋ยวหนูกินเองเดี๋ยวหนูกินเองเดี๋ยวหนูแกะเอง
แม่ขอกล้าม
อ่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มมาน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
กินเอง น้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเลยจ้า
อ๋ออ่าเดี๋ยวช่วยแกะให้ก็ได้มาแม่แกะเก่งเออหมุนหมุนหัวมันออกมาก่อน
นี่โอ้ยจึงจึงอ่ะมามา แคมูลทำเลยค่ะ
ไปเรียนวิธีแกะมาแล้วจากที่เมนที่อเมริกา
จาก <laughs> ที่อเมริกา
อุ้ยโอ้โห มัน มัน
อุจจาระ
ไม่รู้มันมันเหลืออะไรอ่ะไม่แน่ใจ
เอออุจจาระอุจจาระ
แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์ในการโอ้โหแกะเหมือนกับอย่างที่นู้นนี่ไงโอ้โห
แกะ โอ้
ไม่ค่อยจะสดเท่าไหร่นะ
อีอี หนูไม่กล้ากิน
ไม่ค่อยสดป้าป้าไปเอามาจากไหนคะ
ซื้อมาจ้ะ
อืมเนี่ยเนื้อมีแค่นี้เลย
เฮ้ยทำไมมันมีอุจจาระเต็มตัวเลยอะ
ไม่จะบอกว่าเนื้อมีแค่นี้นะคะหมดแล้วเนี่ยเป็นยุ่ยๆแบบเนี้ย
ฮะ
หมดมีแค่นี้อ่ะเดี๋ยวแม่จะแคะออกมาให้ดู <laughs> ได้หนึ่งคะแนน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวมันเริ่ม
ล็อบสเตอร์ปลอมเหรอแคมูล
ปกติอะดึงรึกออกมามันจะเป็นก้อนดึงๆอันเนี้ยปลาซื้อแบบ
ไหน
freeze มาใช่ไหม แต่มันกินได้มัน freeze มา
หนูไม่กินแล้วเสียสละให้แคมูล
อ่ะเออ แม่กินได้ไหม
เสียสละ
เนื้อมันเละ
นี่มันไม่สดอะดิ
มันมันไม่สดมันไม่สด
เดี๋ยวท้องเสีย
มันไม่ใช่ไม่สดเขาเรียกว่ามัน freeze มามันไม่รู้อะมันเละมากอ่ะเดี๋ยวขอดูกล้ามนิดนึงนะ
มันจะไม่ได้เนื้อแบบ เด็กจิ๋วเขาอนุญาตไม่กินนะคะกลัวมันจะท้องเสียถึงว่ามันจะแค่ไม่สดแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาแบบ
กลัวกลัวกลัวปวดท้อง
มายังไงดูสภาพสิคะมันเป็นแบบ
อืมอุ้ยโหดูดิกล้ามก็ฝ่อนะเนี่ย
อดกินล็อบสเตอร์
มันก็มีเนื้อนะ
เนื้อมันไม่แบบไม่แดงอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่ามันเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวชิมให้ชิมให้
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่เราเคยซื้อล็อบไอ้ lobster จากแมคโครก็โอเคนะ
ดีแต่ตัวนี้ไม่ดีไง
อ๋อหรือว่าเขาเอามาจากอีกที่หนึ่งอีกทีหนึ่งแล้วเขา
อืมมาเอามาคายก่อน
ทำไมคะ
มันไม่สบายใจที่เรากินอ่ะ
รสชาติแปลกๆ
เนาะตาน้องพิมพ์เลือกค่ะใช่ไหมไม่รู้แหละตาไข่ก็ให้พิมพ์เลือกไปแล้วกัน
ตาหนู มา เด็กจิ๋วเลือกอันนี้แล้วกันค่ะ
อ่ะแม่เลือกอันนี้นะคะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ยี่ อะไรอ่ะเย้ pop it หัวใจ
เด็กจิ๋วได้เลยครับ
ค่ะ pop it หัวใจแต่ อันนี้คืออะไรคะ ขอเคลียร์
นี่อันนี้มันคือหัวใจไก่ค่ะ
ป้า
เอ๊ะเจอเจอเจอ
กินเลยกินเลยหัวใจไก่
แม่กลัวเครื่องในมากเลยอ่ะ
กลัวมันทำไมมันไม่มีชีวิตกินเลย
หนูก็กลัว เออมันตายไปแล้วนะคะเคมู
ไม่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 ชอบอ่ะอุ้ยเอาหัวใจมาเสียบไม้ด้วยอ่ะ
ลองกินดูให้มูล
เศร้าอ่ะ <coughs> ไม่มีทางอ่ะ
ลองกิน
ไม่เอา อ่ะ
อ่าเมนคอร์สอีกอย่างหนึ่งอันนี้
ไม่เอาหัวใจแล้วนะ
อ่าอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
มีอะไรอีก ฮะ
อันนี้ดีใช่ไหมคะ
อ่าดี
อ่ะวันนี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม แม่ได้ pop it ปูน้อยสีลุงน่ารัก
เด็กจิ๋วได้
โอ้ยปูดอง
อ่ะ ปูดองปูดอง
ปูดองไง
เฮ้ยรู้แล้วเดี๋ยวให้พี่สาเอาไปทำส้มตำปูปลาร้าแล้วให้หนูเอาแบ่งมาให้หนูกินเออ ส้มตำปูปลาร้า
อ่ะแม่เลย
เอาไม่กินเลยเหรอ
กินกินเลยน่าจะยังไม่ได้ป่ะเขากินกันยังไงอ่ะแม่ก็เคยเห็นแต่เขาใส่ใน
เออ เออไม่ได้มั้งคะ เอาไปตำแล้วเหรอคะ
ในส้มตำนะ
อืม
อ่ะอ่ะ pop it ปู ตอนนี้คะแนนเป็นยังไงแล้วคะเนี่ยเจ็ดข้อแน่
เจ็ดข้อเหมือนกันค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคะแนนเท่ากันเลย
เจ็ดข้อเหมือนกันค่ะ เจ็ดเราเสมอกัน เย่เสมอค่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกใช่ไหมคะ
อุ้ยเยอะจังเลยค่ะวันนี้
นี่ค่ะ
ข้อนี้ใครเลือกคะพิมพ์มั้งอ่าพิมพ์เลือกใช่
หนูเหรอคะมา งั้นเอาอันนี้ละหน้าหนูละกันค่ะมานำโชคหนึ่งสองสาม
อ่ะโอเค หนึ่งสองสาม โอ๊ย
ไอติมโอ้ยอยากได้อยากกินไอติมอ่ะ
แม่ได้ ไอติมของจริงค่ะ
ไอติม Pop It
น้องพิมได้คะแนนไป
เย้ หนูชนะได้แปดต่อเจ็ด
หมดแล้วเหรอ
เลยข้อหนึ่งข้อสุดท้าย
อ๋องงหมดชนะ
ข้อตัดสิน
อุตส่าห์ดีค่ะ
ข้อสุดท้ายข้อตัดสินแม่เอาอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ หนูเอาวันนี้ค่ะ
อ่ะแม่เอาอันนี้นะคะ
หนึ่งสองสามเฮ้ยเย้หนูได้คะแนนหนูชนะแล้วค่ะแคมูหนูได้ Pop It ไดโนเสาร์ค่ะชนะแล้ว
ฟ้า แล้วของแม่ไดโนเสาร์อ่ะ
ฮะ
อ๋อ อ๋ออะไรอ่ะอ๋ออะไรอ่ะ
ไม่ไม่ว่าไงก็ตามหนูชนะเย้ไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับ Pop It ของแคมูค่ะ
ชนะจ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 ะไม่เอา